ตัวไปทัศนศึกษากันแล้วนะคะ ชูมือชูมือพร้อมไหม พร้อมไหมคะพร้อมไหม พร้อมแล้ว เด็กๆพร้อมยังคะ อ้าวไปเดี๋ยวเราจะไปแล้วนะ เด็กๆเดินมาถึงรถแล้ว จะได้ขึ้นรถแล้วนะ โอ้ ยังรถเราคันที่4ลูก ถึงแล้วเรามาถึงรถเราแล้ว เรามาถึงรถเราแล้วนะ เราจะขึ้นรถแล้วรถสวยไหมเด็กๆสวยเราจะขึ้นแล้วนะ เดี๋ยวเด็กจะขึ้นรถแล้ว บ๊ายบายฮะ อ้าวเตรียมตัวออกเดินทางแล้ว ตรงนี้พร้อมหรือยังคะพร้อมหรือยัง พร้อมแล้วอันนี้พร้อมไหม พร้อม เอกพร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้ว อันนี้พร้อมไหมพร้อมไหมพร้อมแล้ว พร้อมไหม พร้อมอ้าวมาถึงแล้วเด็กๆมาถึงแล้ว มาลูกต่อแถวจับมือเป็นคู่ ต่อแถวจับมือเป็นคู่ลูกจับมือเป็นคู่
เอาแล้วตอนบ่ายนะดูโลมานะครับ จากแต่ละคันรถให้เด็กจับมือเป็นคู่เลยครับแถวตอนลึกเลยนะครับ เดี๋ยวรอให้ลงจากรถพร้อมกันก่อนนะเดี๋ยวเราจะเดินนะครับเข้าไปในส่วนของมา
เดินมาลูกเดินมาเป็นคู่ เดินมาเลยเราจะเข้าไปดูสัตว์แล้ว
อันนี้สัตว์น้ำพุ
ไปครับมีน้ำพุเราเจอน้ำพุก่อนเลย เดินมาเดินมาเดินมา เดินครับ
นี่เราทำไม โอ้ย ผมไม่เคยไป ผมไม่เคยไปไหน
เดินไปลูกเดินไป มาเร็วลูกมา มาเร็ว นี่เรามาเจอตัวอะไรแล้วตัวอะไร ตัวอะไรคะ นกอะไรเอ่ย นกแก้ว โอ้ เห็นไหมเห็นไหม เห็นเปล่าเห็นไปเห็นไหมคะ
ทุกคนอยากกินไอศครีม
ไม่กัดไม่กัด อ้าวม้าแคระลูกม้าแคระ
ไม่อยู่ในคุกเนี่ย เขามาเต้นอะไรกันน่ะ
นี่เจอเต่าด้วยเจอเต่าด้วย
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
เห็นไหมนกฮูกลูกนกฮูก มาลูกมาเดี๋ยวไปดูโชว์นกกันนะคะ
ตัวดอกไม้เลยค่ะ
ค่ะ
นกแสนรู้โชว์ และพิธีกรในวันนี้เสียงปรบมือดังต้อนรับพี่ออม
สวัสดีครับยินดีต้อนรับคณะครูอาจารย์แล้วก็น้องๆนักเรียนที่น่ารักทุกท่านนะครับ เข้าสู่เวทีการแสดง เปิดตัวต้อนรับนั่นก็คือคู่ของนกแก้วมาคอที่เดินทางไกลมาจากลุ่มน้ำอเมซอนทวีปอเมริกาใต้ครับ หลากหลายสายพันธุ์มากๆเลยมีทั้งสายพันธุ์ Blue and Gold มาคอตัวสีฟ้าทอง แล้วก็ด้านหน้าวันนี้ครับหนึ่งเรื่องในฝูงของเราคือสายพันธุ์ Green Wing มาคอมีชื่อว่าน้องแอปเปิลเอกลักษณ์ของนกแก้วมาคอนะครับนั่นก็คือสีสันที่สวยสดงดงามแล้วก็เสียงร้องที่ดังก้องกังวานไปทั่วเวทีแห่งนี้นั่นเองครับกลับเข้าไปกันแล้วนะครับกับนกที่มาจากอเมริกาใต้ต่อไปพี่จะพาไปรู้จักครับ กลับบ้านไปแล้วครับแต่ว่ายังไม่หมดครับยังมีนกขนาดใหญ่อีกหนึ่งสายพันธุ์เนี่ยทางด้านขวามือผมน่ะคือ Great White Blue Jay
โอ้
มากันแล้วนะครับสวยงามมากๆเลยโชว์ลีลาการบินตรงนี้ Great White Blue Jay หรือว่านกกระทิงขาวเนี่ยจะเป็นนกน้ำที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกปากของเขาเนี่ยกว้างมากๆเลยสามารถใช้จับปลาได้ปริมาณมากๆต่อวันนะครับเพราะว่าในหนึ่งวันเนี่ยสามารถกินปลาได้ถึง 10 กิโลกรัมต่อวันกันเลยทีเดียวครับเป็นยังไงกันบ้างครับกับนกที่เราสามารถพบเจอได้ตามธรรมชาติต่อไปพี่จะพาเข้าไปสู่ช่วงที่สองของการแสดงจะมีนกที่มีความเฉลียวฉลาดน่ารักแสนรู้เนี่ยมาโชว์ความสามารถบนหน้าเวทีแห่งนี้นั่นเองครับและตัวแรกครับนกกระตั้วขาวหัวเหลืองพันธุ์ใหญ่มีชื่อว่าโลเลอร์ โอ้โห สุดยอดมากๆเลย ขอบคุณครับ
น้องโรลเลอร์จะมาโชว์ลีลาการทรงตัวบนลูกบาสที่บอกลูกเล็กๆลูกนี้ก็ได้ค่ะ มาโรลเลอร์ค่ะขอประจำที่บอกน้องๆก่อนว่ามั่นใจไหมทำได้ มั่นใจไหมคะ ได้ยินเสียงเชียร์ไหม
เย้ เก่งมากเลยขอเสียงปรบมือกับมิสเตอร์โรลเลอร์ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ครับยังมีนกอีกหนึ่งสายพันธุ์คือสายพันธุ์ Blue and Gold Macaw วันนี้เนี่ยเขาจะมาโชว์ความสามารถในการสะกดคำศัพท์ภาษาอังกฤษนั่นเอง แล้วก็พี่เนี่ยมีรูปภาพให้น้องๆเลือกด้วยกันทั้งหมด
สุดยอดเสียงดังฟังชัดและตัวที่สองเป็นตัวอะไรนะ
สองครับ
ได้ยินตัวไอมีคนทำตัวไอในนี้ด้วยไปลูกไป ผิดไหมใช่หรือไม่อันเล็งก่อนโอ้โห ใช่ตัวไอ
ลูกเดินนี่เดินไกลนะ นี่มีเป็ดมีห่านด้วย
มากันแล้วสามซุปเปอร์สตาร์ดาราน่ารักพร้อมกับสามเทรนเนอร์แล้วทั้งหมดตรงหน้าจีวัทยา ชมลีลาการรับห่วงกันค่ะ จะทำได้หรือไม่ เทรนเนอร์มา standby ซุปเปอร์สตาร์พร้อมหนึ่งสองวับสบายค่ะห่วงที่สองยังไงดีไอ้ไอ้เหยอะยังไงจ๊ะ ลูกเลสลี่อ๋ออ๋ออ๋อเอาแล้ว ซุปตาร์ของเรา ยังไงหนึ่งสองสามหมุนตัว หนึ่งรอบสบายสบายรอบที่สองไปกันละจ้าสองรอบก็ยังไหว แล้วก็ไปไหนจ๊ะ ชนลงไปเลย ไปแล้ว โอ้ตัวแข็งแรงมาก อ่ะเอาลูกเอาลูก โอ้โดมอนโดมอนว้าว โชว์ความแข็งแรงของพี่คุณนาของสิงโตทะเลค่ะขึ้นมาประจำที่ ขอบคุณค่ะ เดินมาแล้วค่ะ ซุปตาของฉัน three go ไปเลยค่ะสามซุปเปอร์สตาร์ ตีลังกากลับหลัง somersault ค่ะโอ้โหโอ้โหโอ้โห หนึ่ง สอง ไปเลย โอ้ ยสุดยอด ลอยมา one two three ไปเลย เย้ ยอดเยี่ยม ขอบคุณค่ะ
ไปเด็กๆจะไปล่องเรือกันแล้ว เดินมาลูกเดินมาจะไปล่องเรือกันแล้วนะคะ อู้เสียงอะไรร้องกบ เสียงกบเสียงเขียด อ้าวมาไปแล้วลูก พาเข้า นี่ชูฮาซ แล้วเราจะไปล่องเรือกันแล้วนะคะ ร่องเรือ โอ้นี่ ฟังซิเสียงอะไรลูก คุณครูจะพาไปเที่ยว ล่องเรือไปเที่ยวเผ่า อินเดียแดง แล้ว อ๋อเราจะพาไปล่องเรือ นี่แอบเห็นเรือเห็นไหม พาไปล่องเรือลูก
เมื่อไหร่เรือจะไปอ่ะ
เดี๋ยวจะไปแล้วเดี๋ยวไปพร้อมเราไง นี่แม่เห็นเรือจอดอยู่เห็นไหม
เรือมันจะแรง
ได้ เด็กๆพร้อมไหมลูก ไปเดี๋ยวไปล่องเรือกันแล้วอยากล่องเรือไหมคะ อย่าไปล่องเรือ
แล้วจะถอยหลังกลับบ้านเลยคุณครู
มองล่องเรือเข้าป่า
แล้วเรือไปแล้วเรือ ไป
เรือมาแล้วนะเรือมาแล้ว
ไม่ถึงเรือลอยไปได้อะไม่มี
แล้ว เด็กๆตื่นเต้นไหมจะได้ขึ้นเรือแล้วตื่นเต้นไหม ตื่นเต้นจะได้นั่งเรือ กลัวไหมคะ กลัวไหม ไม่กลัวไม่กลัว แล้ว เรือมาแล้วมาแล้ว เรือมาแล้วลูก มาแล้ว
ครับขึ้นด้านในมา ขยับมาขึ้นด้านในมาเลยครับขึ้นด้านในมาขึ้นเลย
เด็กๆลงเรือแล้ว
ครับขยับมาด้านใน
ลงเรือแล้ว
ไอ้คนหนึ่งมาประวรนะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว อ้าว เราจะไปแล้วนะ <laughs> ตื่นเต้นไหมคะ ไปแล้วบ๊ายบายด้วยบ๊ายบาย บ๊ายบายเอาไปเราเข้าป่า โอ้ โอ้
ต้องกลัวอะไรหนูในน้ำอ่ะ
ดูจะเอามือลงไปนะ นั่งดีๆลูก นั่งดีๆ โอ้ เข้าป่า เราจะเข้าป่ากันแล้ว
อุ้ยใครยืนอยู่นะตัวดำ
เฮ้ยใครขึ้นกับหนู อะไรว่าอยู่ในน้ำอ่ะ
อะไรอยู่ในน้ำ ดูดูดูโอ้นี่นี่นี่ เจอใครเจอใคร
มันพุ่งมาไหมน่ะ
<laughs> ดูก่อนดูก่อน
ไปจับปูไม่อยู่ละว้าว
กลัวไหมกลัวไหมเด็กๆกลัวไหม ไม่กลัว <laughs> ไม่ต้องกลัวคุณครูอยู่ด้วยไม่ต้องกลัว อุ้ยเสียงอะไร
โอ้ย เอ้ย เขาจะรู้ เขาไปแล้วกันอ่ะ
เออเรือไปแล้ว
ไม่มีใครขับเลยอ่ะเรือไปตรงไหนเสียงอะไร
เออเสียงอะไรดูดู
เราจะคอยดูนะว่าเสียงอะไร
เอาเอาหมุนแล้วเอามือจุ่มน้ำไปอ่ะ
อย่านะลูกอู้อู้ เสียงอะไร เออ เรือลูกเรือ
ไปจอดเลยอ่ะ เรือขับเองได้ โอ้ยเสียงอะไรอ่ะมันมีเสียงเต่าเต่าเต่าระวังนะ
จริงๆไม่ใช่คน
อุ้ยอุ้ย
ไง
เขาพ่นอะไร
อย่าพ่นใส่ฉันนะขอร้อง
นะ
เห็นไหมลิงอุ้ยมีจุดสีแดงด้วย
อุ้ยมีเลยอุ้ย
เรือหมดแล้วเนี่ย
เปียกหมดแล้วเนี่ย ได้เวลากลับบ้านแล้วเด็ก
ๆ ตัวเท่าที่ตัวเดียวนะแก้ว
เจ๋งเจ๋ง
โต กินตัวแก้ว มาสั่งเลยอะไรอะดอกไม้
ๆเอ้ยมีนกด้วยนกสับไม้
นักสับไม้ โอ้ยปลาฉลาม ปลาฉลาม อันนั้นมันคือปลาฉลาม
อ๋อ กลับบ้านได้ยังกลับบ้านได้ยัง
ได้แล้ว
กลับบ้านได้แล้ว
บ้านเลยนะอร่อยมาก
อร่อยมากเหรอคะเออ เด็กๆพักกินข้าวกลางวัน
ในช่วงนี้ซุปเปอร์สตาร์ของเราเข้าประจำที่กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ แนะนำตัวก่อนได้ไหมล่ะ Miss Julia Mr. Mario MC. Oh my God ไปเลยเด็กๆฝั่งซ้ายมือเสียงกรี๊ดหน่อย Let them jump on the water together. ไปกระโดดทักทายน้องไปค่ะ เป็นไง สี่ The Magic Show 1 2 3 ชิคานหมอชูเปียวไอ้ยา Thank you.